ค่ะ นักเรียนชั้นปป ห้า นะคะ โรงเรียนชุมชนบ้านเมืองงาย วันนี้คุณครูมาต่อนะคะลูก เมื่อกี้นะคะเราหยุดไว้ตรงที่อธิบายในหนังสือ ครูมาต่อในแบบฝึกหัดที่ หกจุดสอง ค่ะ นักเรียนจะเห็นได้ว่าคุณครูเฉลยให้สองข้อถูกไหมคุณครูกำลังจะพยายามหาแนวทางที่เราจะทำความเข้าใจร่วมกัน เอาลูกดูค่ะ สร้างเส้นตั้งฉากตามข้อที่กำหนดเห็นไหมคะ นักเรียนก็สร้างฐานก่อน ฐานบปเห็นไหมคะนำไม้บรรทัดมาทำฐานบปก่อน จากนั้นนำครึ่งวงกลมนะคะ มา วางไว้ตรงจุดที่จออยู่นะคะ แล้วนักเรียนก็หาจุดตั้งฉากให้ตรงกับฉอชิง นักเรียนก็จะได้ เส้นตั้งฉากที่ถูกต้องนะคะ ข้อที่สอง สร้างส่วนของเส้นตรง เอ็น แอล ตั้งฉากกับส่วนของเส้นตรง เอ็ม พี เอ็ม พี พร้อมแล้วนะคะ แล้วก็ให้สร้าง เอ็น แอล นะคะ เอ็น แอล ส่วนของเส้นตรง เอ็น แอล น้องก็ทำการวัดครึ่งวงกลม พลิกหนังสือนะคะ แล้วก็นำครึ่งวงกลมมาวางนะคะ ที่จุด เอ็ม พี แล้วดูว่า เก้าสิบ องศามันอยู่ที่ไหน ให้จุดกึ่งกลางอยู่ที่ตรงนี้ อยู่ตรงที่จุด N นะคะ เดี๋ยวเราจะมาสอนสร้างในใน <coughs> โปรแกรมนะคะ สักครู่ นักเรียนก็จะได้ฉากออกมา ต่อไปค่ะข้อสองใหญ่ นักเรียนทำข้อสามกับข้อสี่ด้วยนะลูก เดี๋ยวเดี๋ยวจะสอนทำนะคะ ตรวจสอบเส้นตรงรังสีหรือส่วนของเส้นตรงที่กำหนดให้ว่าตั้งฉากกันหรือไม่เพราะเหตุใด ถ้าตั้งฉากกันให้เขียนสัญลักษณ์ตั้งฉาก นักเรียนเห็นไหมคะ เขาก็อธิบายง่ายๆดังนี้ค่ะ เราเห็นรูปแล้ว ตรงนี้มันไม่เป็นมุมฉาก เราสามารถนำครึ่งวงกลมมาวัดได้ วัดได้แค่โซนนี้ก็พอนะคะ น้องวัดดูมันไม่ได้หรอก เก้าสิบ องศา เราก็เลยสรุปได้ว่าเส้นตรง ซี ดี เห็นไหมคะ ไม่ตั้งฉากกับเส้นตรง อี เอฟ เพราะเส้นตรง ซี ดี ตัดกับ อี เอฟ ที่จุด H ไม่เป็นมุมฉาก เราก็สรุปว่ามันไม่เป็นมุมฉาก แต่ข้อสอง นักเรียนจะเห็นได้ว่ามันเป็นมุมฉาก ถ้านำครึ่งวงกลมมาวัดตรงที่ M อาร์ เค นะคะ นักเรียนจะได้ เก้าสิบ องศาพอดี เราก็สรุปว่าเส้นตรง เอ็ม โอ ตั้งฉากกับเส้นตรง ไอ เค เพราะว่าเส้นตรง เอ็ม โอ ตัดกับเส้นตรง ไอ เอ ที่จุด R และเป็นมุมฉาก โอเคนะคะ ไม่ยากเลยนะคะ เดี๋ยวสักครู่ <coughs> คุณครูจะข้ามหน้านี้แล้วก็ไปยังโปรแกรมนะคะ โอเคค่ะ โปรแกรมมาแล้ว โอเคจ้า คุณครูก็ทำฐานก่อน เห็นไหมนะคะ นำไม้บรรทัดออก สมมุติว่าเขาจุดกึ่งกลางให้ให้เราตรงนี้ แล้วให้เราตั้งฉากนะคะ สมมุตินะ ตรงนี้กอไก่ขอไข่ จุดนี้เป็นจุดคอควาย และงองู <coughs> ให้ตั้งฉากกัน เราก็นำครึ่งวงกลมของเรานะคะ ให้เลื่อนตรงนี้ค่ะ ให้เป็น เก้าสิบ องศาเห็นไหมลูก จะตรงกับจุดพอดี <coughs> ใช่ไหมนะคะ หนูก็จุดข้างล่างหนึ่งจุด โอเคนะคะ เก็บครึ่งวงกลมแล้วนำไม้บรรทัดมาลากผ่านให้ตรงกัน อ่ะ โอเค เห็นไหมคะ แล้วก็ทำสัญลักษณ์ของฉากข้างใดข้างหนึ่ง เรียบร้อย นี่คือวิธีการสร้างนะคะ อ่า สมมุติอีกข้อหนึ่งค่ะ แบบนี้ และเขาให้จุดมา เดี๋ยวคุณครูต้องหาจุด เก้าสิบ องศาของครูก่อน เขาให้จุดมาตรงนี้ค่ะ อ่า สมมุตินะ A B เขาบอกว่าให้ทำเส้นตั้งฉากนะคะ ตอนนี้เราก็นำครึ่งวงกลม เราจะนำครึ่งวงกลมมาไว้ตรงนี้ไม่ได้ ตรงนี้ไม่ได้ เราต้องเลื่อนมาตรงจุดที่เขากำหนดเพราะเราจะสร้างตั้งฉาก เราก็ทำการจุดไว้นะคะ เพื่อที่จะได้รู้ว่าเราจะต้องลากผ่านตรงนี้นะคะ นำไม้บรรทัดมาลากผ่าน เห็นไหมคะ สมมุติว่าให้เป็นจุด E กับจุด D ละกัน เห็นไหมคะ ก็สรุปว่าอะไรคะ ส่วนของเส้นตรง อี ดี ตั้งฉากกับส่วนของเส้นตรง เอ บี นะคะ ที่จุด D นะคะ ก็บอกว่า เอ่อ อ่ะ หายจ้ะ อ่ะ เดี๋ยววิธีการเขียน เดี๋ยวหนูไปดูในเฉลยเมื่อกี้นะนะคะ ตรงนี้ค่อนข้างจะเซนซิทีฟในการเขียนนิดนึงนะคะ โอเคค่ะ สำหรับวันนี้วิธีการสอนตั้งฉากก็เรียบร้อยแล้ว อ่ะ ขอย้อนวิธีวัดอีกทีหนึ่ง วิธีวัดนะคะ ถ้ามุมนี้เป็น เก้าสิบ องศาไหม เลื่อนนะคะ เลื่อนมา แล้วก็ลาก เห็นไหม ถ้ามันตรงกับ เก้าสิบ องศา แสดงว่าเป็นมุมฉาก นี่คือวิธีการวัดให้รู้นะลูกนะ เคลียร์ สมมุติค่ะ คุณครู สมมุตินะ อ่ะ เราเห็นภาพแบบนี้ก็ชัดอยู่แหละ แต่เราอยากรู้ว่า เห็นไหม มันไม่ได้ เก้าสิบ องศาเนี่ย เห็นไหมลูก มันได้แค่เท่าไหร่คะ มันได้แค่ เจ็ดสิบ องศา แค่นั้นเอง มันไม่ถึง เห็นไหมคะ มุมทุกมุมที่มีอยู่ตอนนี้ ไม่เป็นมุมฉากสักมุมหนึ่ง นักเรียนเข้าใจนะคะ นะคะ ดังนั้นเนี่ยก็สรุปว่าถ้ามุมใดมุมหนึ่งเป็นมุมฉาก มันก็จะตั้งฉากซึ่งกันและกัน ถ้ามุมใดมุมหนึ่งนั้นไม่เป็นมุมฉาก ก็แสดงว่าสองเส้นนี้ไม่ตั้งฉากซึ่งกันและกันนั่นเองค่ะ โอเคนะคะ สำหรับวันนี้นะคะก็จบนะคะการสอนนะคะเรื่องเส้นตั้งฉากแต่เพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ